ข้อความต่างมิติ วันนี้เราก็มารู้จัก ยู เอฟ โอ นะคะว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือว่า ยู เอฟ โอ สากลเนี่ย World ยู เอฟ โอ Day ก็คือวัตถุบินไม่ทราบชื่อนะคะ ยู เอฟ โอ ก็ชื่อเต็มก็คือ Ident- Unidentified นะคะ Flight Object ก็คือเนื่องที่วันที่สองกรกฎาคมเนี่ยเขาก็มีการเฉลิมฉลองโดยการริเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยฮักตัน อาโกดัน เนื่องในวัน ยู เอฟ โอ สากลนะคะ ก็คือ World ยู เอฟ โอ Day หรือที่เรียกนะคะคำว่า ยู เอฟ โอ เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยกองทัพของ อ่า กองทัพอวกาศของสหรัฐอเมริกา โดยนิยามเนี่ยก็คือเป็นวัตถุบินจริงหรือในจินตนาการซึ่งแบบระบุนะคะ โดยไม่ระบุว่าโดยผู้สังเกตแล้วเขาก็ไม่ทราบที่มา วัตถุประสงค์ของการเฉลิมฉลองวันนี้ก็คือการสร้างความตระหนักนะคะ รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของ ยู เอฟ โอ และสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดจากโลกนะคะ อย่างไม่ต้องสงสัย นอกเหนือจากการกระตุ้นให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกการจัดประเภทไฟล์เกี่ยวกับการพบเห็นผู้บริหารชาวสเปนนะคะ ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนว่ากองทัพอากาศเนี่ยซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จะเปลี่ยนชื่อหลังจาก แปดสิบสาม ปีนะคะ ก็เป็นกองทัพอากาศและอวกาศ วันครบรอบของวันนี้นะตรงนะคะ ตรงกับวันครบรอบปีเหตุการณ์ของรอสเวลล์ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตามรายงานฉบับแรกนะคะ ยานอวกาศที่ถูกกล่าวหาชนกันในทะเลทรายนิวเม็กซิโก ทางการก็ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่จานบินตามที่แบบพยานหลายคนระบุ โดยยืนยันว่าเป็นการตกของบอลลูนนะคะ อุตุนิยมวิทยา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานัก ยู เอฟ โอ ได้สนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าศพของผู้ที่ครอบครอง ยู เอฟ โอ และเทคโนโลยีของพวกเขาเนี่ยได้รับการปกป้องอย่างใกล้ชิดในฐานลับที่มีชื่อเสียงของ Area ห้าสิบเอ็ด ตลอดช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ยู เอฟ โอ และสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยนิยมนะคะ เกิดในภาพยนตร์ โทรทัศน์ การ์ตูน แล้วก็วรรณกรรม ทำหน้าที่เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ต่างดาวนะคะ ซึ่งแบบหนังของฮอลลีวูดต่างดาวเนี่ยเอามาจากชีวิตจริงนะคะ ในมิติของต่างดาวนั้นๆนะคะ ภาพยนตร์ต่างดาวนะคะ เช่น อี ที ติดต่อ Contact ที วี Series X-Files สหัสวรรษที่สี่ โครโตมิเลียนโอ และก็สารคดีจากช่องประวัติศาสตร์ History Channel ในซีรีส์คนต่างเผ่าเอเลี่ยนนะคะ สามารถไปติดตามดูได้ หลังมีส่วนร่วมของโจโจนะคะ จอร์จิโอ เอซูคารอส และก็อีริทฟอนดานิเกนเนี่ย ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือขายดีนะคะ ที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ความทรงจำแห่งอนาคต Memory of the Future แล้วก็โดยมีวิทยานิพนธ์นะคะ ว่านักบินอวกาศโบราณเนี่ยมาเยือนโลกในอดีตตามการเปิดเผยต่างๆ ในตำราประวัติศาสตร์ โบราณคดี ซากศพและตำนานยอดนิยม สำหรับเดวิด ปาเชริซานะคะ นักวิจัยที่เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะ หรือ ยู เอฟ โอโลจี และโหราศาสตร์ Astrology จากการศึกษาของเซซาเรียซิชินนะคะ เขายืนยันว่าโลกเคยเนี่ย ก็คือพวก ยู เอฟ โอ เนี่ยเคยมาเยือนโลกนะคะ เมื่อประมาณ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว โดยเผ่าพันธุ์นอกโลกที่รู้จักกันในชื่อของอนันนากี ซึ่งสร้างท่าอวกาศเพื่อสกัดทองคำนะคะ ในอ่าวเปอร์เซีย ตำราก็อธิบายรายละเอียดว่าพวกเขาเนี่ยค้นหาแรงงานในเหมืองอย่างไร พวกเขาใช้วิธีพันธุวิศวกรรมนะผสมกับโฮโมอีเร็กตัส และก็หลังจากความพยายามที่ล้มเหลวหลายครั้ง พวกเขาก็พบโฮโมเซเปียนนะคะ เพื่อใช้เพื่อใช้เราเนี่ยเป็นรูบัส หรือเป็นแบบเป็นทาสดึกดำบรรพ์ มิเกลเซลาเดสเล็กนะคะ นักวิจัยแล้วก็ผู้ก่อตั้งการประชุมวิทยาศาสตร์และวิญญาณ Science and Spirit Congresses และผู้อำนวยการการประชุมสุดยอดการเมืองนอกระบบของยุโรป European Expo Politics Summit นะคะ ยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยอยู่ในหมู่พวกเราเนี่ยมาช้านานแล้ว สำหรับซันวาโดเฟเรโดนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะผู้ล่วงลับไปแล้วเขาก็ยืนยันไว้ ว่าสิ่งมีชีวิตในโลกเนี่ยสำหรับมนุษย์ต่างดาวนะ นั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านะคะ ฟาร์มมนุษย์ก็คือพวกอนุนากีที่เอาเรามาเป็นทำเป็นฟาร์มเป็นทาสนะคะ คือในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เขาก็ไปแบบพักร้อนที่เปอร์โตริโกเพื่อตรวจสอบว่ามีการสร้างสนามบินสำหรับ ยู เอฟ โอ ในเมืองลาจา นอกเหนือจากการเยี่ยมชมนะคะ กล้องโทรทัศน์วิทยุอาเรซิโบ แล้วก็ซึ่งเป็นโครงการเซติเพื่อค้นหาชีวิตที่ชาญฉลาดนะคะ ก็ได้ดำเนินการไว้ ก็ขอบคุณบูธ เดย์นะคะสำหรับแปลเรื่องออกมานะคะ ยู เอฟ โอ ก็ก็คือว่าอยากจะย้อนไปถึง ยู เอฟ โอ ก็คือมันจะมี เผ่าพันธุ์แรกน่ะที่เข้ามาแบบเหมือนมาเที่ยวที่โลกเรา โลกเราเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเนาะก็คือเป็นเป็น Earth หรือว่าโลกเนี่ยก็คือว่าอนันนาอนูนากีเนี่ยเป็นแบบเผ่า เผ่าแบบฝ่ายมืดที่เขาลงมาก่อนนะคะก็คือว่าเขาก็แบบมาเยี่ยมชมเหมือนมาดูโลกเราสวยงามมากมายมีทรัพยากรมี ท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามเป็นสิ่งมีชีวิตสปีสปีชีส์หนึ่งที่สวยงามนะเขาก็ลงมาเขาก็อยากได้คือเอาแบบให้เราเป็นทาสแล้วก็ให้ให้แบบใช้งานให้เขามาขุดแร่ทรัพยากรเนี่ยเอาไปใช้ในดาวเขาเพราะว่าแร่ทองคำเนี่ยมันจะใช้ได้แบบนานเป็นล้านปีแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบมีความจำเป็นและก็มีราคาสูงอยู่หลังจากนั้นไม่นานเมื่อเขาอยู่เยี่ยมชมโลกวางแผนการเนี่ยเสร็จแล้วก็มี reptilian นะคะเป็น reptilian มี Grey มีนาคอะไรเงี้ยที่เขาก็มา holiday เหมือนมาเที่ยวที่โลกเราด้วยเหมือนกันเขาก็เห็นว่าเออโลกนี้มันสวยงามแบบสิ่งแวดล้อมทรัพยากรอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็มาอยู่ร่วมอะไรกับในโลกเนี่ยบางทีเขาก็สามารถแบบแปลงแปลงร่างของเขาอะเพราะว่าเขาแบบมีเทคโนโลยีสูงเขาสามารถเปลี่ยนร่างใช้เขาเรียกว่า consciousness ของเขาเขาสามารถเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์ได้เนี่ยเขาก็อยู่เขาก็อยากได้เหมือนกันเขาก็ต่อสู้กับอนูนากีเสร็จแล้วอนูนากีเนี่ยก็แบบเหมือนจะมีเหตุอะไรเนี่ยเขาก็กลับไปดาวเขาก็เหลือแต่พวกไฟ มืดเนี่ย reptilian อยู่เนี่ยเขาก็พยายามควบคุมนะคะ control มนุษย์เนี่ยทำทุกอย่างเลยให้มนุษย์แบบให้ตกเป็นทาสให้ได้เพื่อเขาจะ ยึดครองต้องการเอาคนไปเป็นทาสไปเป็นคนใช้งานเอาไปรบใน war ของเขาหรืออะไรเงี้ยที่เวลาเขามี war อยู่ใช่ป่ะเนี่ยเขาก็แบบทำทุกวิถีทางให้เราเป็นทาสแต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราก็ได้ตื่นรู้มา น่าจะแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะก็ ก็คือแบบอยากให้ทุกคนนะคะได้แบบเขาเรียกว่าอะไร เริ่มที่มามาจะพัฒนาตัวเองนะคะเดี๋ยวจุเราจะจุไลจะเล่าให้จบนะคะตอนตอนช่วงสุดท้าย ก็คืออยากจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างนะคะกำลังดำเนินไป ด้วยดีเหมือนกับท้องฟ้าเปิดสวยงามนะคะมีการทำงานของฝ่ายแสงเนี่ยอย่างแบบเปิดเผยมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็คือว่าพระอาทิตย์เนี่ยเปล่งประกายสวยงามแล้วท่ามกลางข่าวร้ายจากทั่วโลกนะคะความทุกข์ความกังวลใจของเราเนี่ยในทุกวันนี้เนี่ย ส่วนมากนะก็มาจากการเสพข่าวร้ายที่มีให้เห็นทุกวันทางทีวีทางหนังสือพิมพ์ต่างๆโซเชียลมีเดียนะถึงแม้ว่าจะเป็นการเตือนด้วยความหวังดีแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เราอาจจะทุกข์น้อยลงก็ได้ ความวิตกกังวลความแบบหวาดหวั่นหวาดกลัวคือแบบเชื้อเพลิงของคลื่นสีดำซึ่ง ซึ่งมันจะแบบเหมือนจะให้อาหารกับพวกมืดและขยายความมืดดำเนี่ยออกไป เราเนี่ยจำเป็นต้องหยุดการแพร่คลื่นที่มีความถี่ต่ำเนี่ยประเภทนี้ให้จงได้ขอให้ทุกคนนะคะช่วยร่วมมือกันถ้าคุณเห็นตนเองตกอยู่ในภาวะหดหู่เศร้าหมองเกิดการปรุงแต่งจากข่าวร้ายที่เสพก็ขอให้ตั้งสติทำความรู้สึกตัวนะคะวางมันลงด้วยเพราะมันเป็นการปรุงเพิ่มทั้งสิ้นเลย แบบขอให้เรานะคะขอให้ใช้เวลาทุกนาทีที่มีอยู่เนี่ยอยู่อย่างแบบให้คุ้มค่าที่สุดขอให้ถือว่าทุกนาทีของชีวิตนั้นมีค่ามากประมาณไม่ได้ขอให้ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับการที่เราเนี่ยเป็นผู้โชคดีที่ได้ดำรงอยู่ในประเทศที่ดีที่สุดในโลกในดาวเคราะห์นี้แล้วก็ขอให้ดับดำรงอยู่ด้วยความเบิกบานมีความสุขสดชื่นขอให้ส่งความสุขความสดชื่นเนี้ยออกไปนะคะให้เหมือนเป็นคลื่นความถี่แบบ High Vibration เนี่ยส่งออกไปให้มากๆขอให้ส่งใจไปให้ทุกคนขอให้เขามีความสุขเหมือนเรานะคะในแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ ถ้าแม้นว่าเราเนี่ยจะต้องตายด้วยเหตุผลใดก็ตามก็ขอให้ดำรงอยู่ในภาวะแห่งความสุขนั้นและจากร่างกายนี้ไปอย่างมีความสุข ถ้าทำได้เราก็จะได้ไปพบไปเจอกันอีกในอีกมิติใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ด้วยมันแบบไม่มีวิธีคิดวิธีทำที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้ว ความช่วยเหลือด้านพลังงานคลื่นความถี่เนี่ยได้มาถึงแล้วและจะยังคงทยอยเข้ามาเรื่อยๆคลื่นนี้ก็จะแบบเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับไปดีเหมือนเดิม เหมือนเมื่อครั้งเราลงมากันเป็นครั้งแรกในโลกใบนี้ โลกเนี่ยกำลังจะไปสู่โลกที่แสนจะสวยงามอันเป็นโลกที่เราเคยรู้จักมาก่อนเรามาเกิดรอบนี้บอกตรงๆว่ามันก็ลำบากนะคะสุดๆเลยเพราะว่าเราโดนคุมนะคะจากฝ่ายมืด เพราะมันไม่มีอะไรอย่างที่มันควรจะเป็นสักอย่างแบบธรรมชาติที่เราอยู่มันก็ค่อยๆหายไปมีแต่ของปลอมของทำเทียมขึ้นคนจอมปลอมก็มีเยอะมากขึ้นแทบจะหาคนจริงไม่เจอ ยังดีแบบที่แบบสวรรค์เมตตาส่งของขวัญมาให้เราไม่มีอะไรจะมาสู้คลื่นความถี่อันใหม่นี้ได้เลย ให้จงขยายคลื่นความถี่เนี่ยออกไปคลื่นความถี่ที่สูงคลื่นความถี่ที่มีความสุขนะออกไป เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าคลื่นเนี้ยแบบมันสามารถปิดภัยพิบัติได้นะคะคลื่นเนี้ยมันสามารถแบบเปิดสวรรค์เปิดประตูสวรรค์ขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นคลื่นนี้มันเป็นก็เป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกแบบถ้าคุณนึกคิดอยากได้มันเราก็จะได้ตามกฎของแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็ขอให้แบบพี่น้องทุกคนมาร่วมใจกันคิดดีพูดดีทำดีกันต่อไป คลื่นที่ดีงามนะคะจากคนที่ปลดปล่อยคลื่นดีๆมันจะช่วยขับไล่คนชั่วร้ายภัยร้ายภัยมืดทุกชนิดให้ออกไปจากโลกของเรา ทั้งภาคพื้นดินน่านฟ้าไปจนถึงอวกาศ มีการทำงานอย่างหนักนะคะ จากไฟแสงเพื่อการันตีความสงบสุขของโลกของเรา มีการทำงานกันอย่างหนักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับผู้คน มีการเตรียมการอื่นๆอีกมากมาย เพื่อต้อนรับชาวโลกขึ้นสู่ยุคใหม่ งานหลายอย่างเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์แบบบางทีเราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ ก็ขอให้ทุกคนมั่นใจเถิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราก็เหมือนกับสวรรค์บนดินจะปรากฏขึ้น คือเริ่มขึ้นแล้วในหลายประเทศ เมืองไทยของเราก็จะเป็นศูนย์กลางทางด้านแบบจิตวิญญาณ เมืองไทยของเราก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ เราจะรอด พ้นจากแบบคนชั่วคนโกงกินบ้านกินเมืองอะไรพวกนี้นะ เมืองไทยเราก็แบบจะเป็นเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำอุดมสมบูรณ์ที่มีความสุข ตอนนี้ก็มีข่าวดีๆมาเรื่อยนะคะ เรื่องอ่า เขาเรียกว่า คิว เอฟ เอส ก็คือควอนตัมนะคะ ที่เราแบบเราเราจะมาใช้เป็นโทรศัพท์นะคะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาก็แบบมีการผลิตขึ้นมาที่ที่ประเทศอะไรนะเยอรมนีแล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาก็เอามาทำเป็น quantum energy เนี่ยที่ประเทศอเมริกาเนี่ยแล้วก็เรื่องระบบการเงินเราก็จะเปลี่ยนมาเป็น ดี ซี นะคะก็เป็นแบบเป็น Central Bank C เขาเรียกอะไร ซี ดี บี ซี ใช่ไหมก็คือเป็นระบบ Central Bank นะคะก็คือ Digital Currency นะก็คือจะทำลักษณะเป็นเหรียญคือให้คนมีความเท่าเทียมกันการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันก็จะเหมือนอยู่ในเว็บไซต์เหมือน statement เราจะรู้เขาเรียกบล็อกเชนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าที่มาที่ไปเราจะมีความเท่ากันไม่สามารถคนที่รวยมากๆไม่สามารถหมกเม็ดเงินว่าใช้อะไรไปทั้งด้านไหนด้านมืดด้านสว่างเราจะมีความเท่าเทียมกันหมดมีเตียง med bed ที่รักษาช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีโดยไม่ต้องเจ็บป่วยอีกต่อไปสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นนะคะก็มาจาก ยู เอฟ โอ ต่างดาวที่ลงมาช่วยเรานะคะก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ขอให้ทุกท่านสร้างแต่สิ่งดีๆมีความสุขไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ